สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณยิ้มจะพาไปเที่ยวสวนนะคะ ไม่มีที่ไปค่ะ ไปสวนอย่างเดียว ไปที่อื่นกลัวโควิดค่ะ โควิดค่ะ โควิด ช่วงนี้พายุเข้าดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ทั้งพายุเข้าทั้งโควิดนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ระหว่างทางก็จะมีฝนตกตลอดทางเลยค่ะ ไม่รู้ว่าที่สวนเราฝนตกบ้างไหม ปกติเขาตกกันเขาแต่สวนเราไม่ค่อยตกค่ะ เดี๋ยวจะ ไปดูกันวันนี้ ตกไม่ตกเขียวไม่เขียวนะคะ ถึงสวนเราแล้วค่ะ ก็จะมีความเขียวชอุ่มค่ะ ก็ฝนตกหยุดแล้ว ก็จะมีดินเละๆนิดนึงนิดเดียวค่ะ น่าจะตกล่วงหน้าก่อน วันนี้ยังไม่เห็นนะคะ แค่ลงเม็ดเบาๆค่ะ ในสวนเราก็จะปลูกผลไม้ที่เราชอบอย่างละนิดนะคะ วันนี้ไม่มีแดด อากาศสดชื่นค่ะ เราปลูกมะพร้าวไว้นะคะ 120 ต้นเหลือ 2 ต้นค่ะ เพราะอะไร 2 ต้นนี้ปลูกหน้าสวน อีก100 กว่าต้นปลูกในสวนค่ะ ปลูกข้างหลังค่ะ เสร็จแล้วพอ 3 ปีกำลังออกลูกออกผลนะคะ ไฟไหม้วอดวายหมด เราร้องไห้หนักมาก เหลือ 2 ต้นไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ปลูกพร้อมกัน แต่ที่เหลือเรียบร้อยหมด ไม่รู้ว่าตอนที่เหลือมันจะออกลูกได้อีกไหม เราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นค่ะ เผื่อเขาจะออกลูก ตั้งความหวังไว้ค่ะ นี่ในสวนก็จะมีทางผ่านของน้ำนะคะ คล้ายๆเป็นเหมืองเล็กๆนะคะ ก็ขุดคลองเล็กๆไว้ นี่มีส้มโอทองดีนะคะ อันนี้ปลูกไว้หลายปีแล้วเพิ่งจะออกลูกปีแรก หลายปีนี่คือมากกว่า 5 ปีเลยค่ะ เพิ่งออกลูกปีแรกก็ประมาณ100 กว่าลูกค่ะ ในเหมืองก็จะปลูกบัวหลวงสีชมพู ไม่มีสีขาวนะคะ ปลูกสีชมพูไว้ พ่อเอาเม็ดมาหว่านลงดินเขางอกเองเลยค่ะ มีแก้วมังกร แก้วมังกรปลูกไว้แค่4 ต้นนะคะ สีแดง ปลูกไว้แค่พอกินค่ะ นี่มะพร้าวน้ำหวาน ซื้อมาจากสุรินทร์นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโฮ ก็ซื้อมาจากสุรินทร์เหมือนกัน ปลูกพร้อมกันนะคะ ดกมาก แต่อันนี้เรามาตอนที่ เขา เริ่มสุกแล้ว หมดรุ่นแล้วนะคะ ก็จะเหลือลูกสุกๆไว้ แต่ว่าหวานมาก แต่ถ้าเรากินต้นอื่นนะที่ไม่ใช่ต้นที่อยู่ในสวนเรานะที่เราเคยกินอ่ะถึงจะดำขนาดนี้ก็ มีรสเปรี้ยวค่ะแต่นี่หวานหวานไม่มีรสเปรี้ยวเลย แปลกใจมากแต่ว่า พื้นที่สวนของเราเหมาะสำหรับปลูกผลไม้ที่มีรสหวานค่ะจะหวานมากหอมด้วยถ้าปลูกมะละกอคือหวานหอมเหมือนน้ำผึ้งเลยได้กลิ่นน้ำผึ้งด้วย เราก็จะเก็บไว้ไปกินระหว่างทางเดินทางกลับนะคะ กระชายค่ะพ่อปลูกกระชายไว้ใต้ต้นลำไยนะคะข้างเหมืองตะกี้นี้นะคะ ก็กำลังแตกค่ะเยอะเลย ตอนแรกว่าจะขุดไม่ขุดค่ะเอาไว้ให้เขาออกลูกออกหลานกระจายให้เต็มต้นใต้ต้นลำไยค่ะ เราเป็นคนชอบปลูกพืชสมุนไพร ขิงข่าตะไคร้ขมิ้น มีปลูกพริกเล็กน้อยค่ะ อันนี้พริกพันธุ์อะไรไม่รู้เม็ดยาวมาก มาตอนที่เขาไม่สุกค่ะปกติถ้ามาก็จะเจอตอนสุกก็ได้ ไปตำส้มตำนะคะ เก็บเสบียงได้หลายชนิดค่ะวันนี้ นี่ต้นชมพู่ค่ะ ที่สวนเราปลูกแล้วให้ธรรมชาติดูแลนะคะฝากธรรมชาติดูแลเราไม่ได้ดูแลเองเลยนานๆทีจะตัดหญ้าทีหนึ่งแต่พ่อเป็นคนทำนะคะเราไม่ได้ดูแลเลย แค่กลับมาแลดูนะคะแล้วก็เก็บผลผลิตไป สต็อกเป็นเสบียงระหว่างสัปดาห์นะคะ นี่น้อยหน่าพันธุ์ปากช่องค่ะ ลูกก็จะออกใหญ่ๆแต่ว่าลูกเล็กกว่า ปากช่องนะคะเพราะว่าตรงนั้นเป็นดินที่เหมาะสมสำหรับพันธุ์นั้นนะคะพันธุ์นี้นะคะไม่ใช่พันธุ์นั้นพันธุ์นี้แหละ แต่ว่าที่นั่นที่ปากช่องจะเหมาะดินจะเหมาะสมกว่านี้ ของเราเอามาปลูกก็จะลูกเล็กกว่า ถิ่นกำเนิดเขานะคะ น่าจะเกี่ยวกับดินค่ะ วันนี้ได้สต็อกน้อยหนาไป6ลูกนะคะ เพิ่งได้กินปีแรกค่ะปลูกมาได้เกือบ3ปี
เดี๋ยวเราไปเก็บมะนาวกันค่ะ เป็นมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรนะคะ ต้นนี้เราซื้อต้นพันธุ์มาจากปลาโคนชัยค่ะสวนลุงอ้วนสวนมะนาวลุงอ้วนนะคะ เราไปดูงานเราตามไปจนถึงที่เลยอยากเห็น ว่าเขาทำยังไงปลูกมะนาวท่อก็เลยได้ซื้อต้นพันธุ์มา10ต้นค่ะ นี่ถ้าเราไม่ได้กลับบ้านก็จะมีลูกเหลืองร่วงเต็มต้นเลยนะคะ วันนี้บังเอิญมาเจอกำลังสุกกำลังแก่ได้ที่ก็เลย เก็บมาเป็นเสบียงไว้สำหรับ1สัปดาห์ค่ะ นี่ก็ปลูกตามธรรมชาติเหมือนกันนะคะปลูกไว้ให้ธรรมชาติดูแลถ้าดูแล เป็นอย่างดีนะคะให้น้ำให้ปุ๋ยก็คงจะ สมบูรณ์แบบกว่านี้นะคะ ส่วนต้นนี้เราใช้เมล็ดปลูกค่ะ ลูกใหญ่เท่าผลส้มเลยนะคะ ต้นนี้ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร น้ำเยอะมากลูกเท่าส้มเขียวหวานเลยค่ะ เวลาผ่าออกมาข้างในจะเป็นสีออกส้มๆตำส้มตำไม่อร่อยค่ะ น้ำเยอะมาก ลูกใหญ่อวบ เนี่ยค่ะ พันธุ์อะไรไม่รู้รู้แต่ว่า ลูกใหญ่มากเท่าผลส้มอันนี้ยังไม่แก่เต็มที่นะคะก็เลยได้ลูกแค่นี้ แต่ก็ใหญ่อยู่เดี๋ยวเราไปเก็บมะละกอกันค่ะ นี่ ลูกดกมาก ดกจนจะไม่โตค่ะ แต่ก็โตอยู่ อีกหนึ่งเสบียงนะคะ ได้เกือบครบส้มตำแล้วนะคะ ส่วนปลาร้าทำสต็อกไว้แล้วค่ะ นี่กล้วยน้ำว้าที่สวนเราปลูกกล้วยน้ำว้าเป็นส่วนใหญ่นะคะ4 ปีแล้วค่ะ ปีแรกที่เริ่มปลูกนะคะปลูกเกือบ 1,000 ต้นค่ะแต่ตอนนี้เวลาผ่านไปก็ยังเหลือเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าไม่ได้ดูแลลูกก็จะไม่สมบูรณ์มาก นี่ก็จะเริ่มเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันนะคะ เตี้ยๆเอง แต่เราก็รอโอกาสว่าสักวันหนึ่งเราจะกลับไปดูแลสวนค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใช้พื้นที่สวนได้ไม่เต็มที่ตรงนี้มีอยู่10 ไร่นะคะ แต่ใช้ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ในส่วนนี้ก็จะมีปลูกมะม่วงด้วยมะม่วงประมาณ20 ต้นค่ะ มีเขียวเสวยมีน้ำดอกไม้แล้วก็ แก้วขมิ้นค่ะ นี่ได้แก้วมังกรไปอีกลูกหนึ่งนะคะ ฝรั่งเราปลูกไว้12 ต้นก็อยู่ครบค่ะฝรั่งเป็นพืชที่ปลูกได้ทุกพื้นที่นะคะแต่เนื่องจากเราไม่ได้ดูแลเราปลูกทิ้งไว้เราก็เลยได้กินแค่นี้ ลูกอื่นๆเราไม่ได้ห่อมันก็เป็นสีดำไปหมดค่ะกระเจี๊ยบเขียวเราชอบมากชอบเพราะอะไร ช่วยบำรุง ช่วยขับถ่ายค่ะบำรุงผิวพรรณด้วยถ้าขับถ่ายดีผิวพรรณเราก็ดีค่ะ ทำให้ขับถ่ายง่ายนะคะใครที่มีปัญหาท้องผูกปลูกไว้กินเลยค่ะ ได้ผลดีเยี่ยม นี่ ผักที่เรา อยากมีกินทุกวันค่ะ ดอกอัญชัน เขาบอกว่าถ้ากินเป็นประจำก็จะมีสารต้านมะเร็งค่ะ บีบ ต้มน้ำแล้วก็บีบมะนาวใส่นิดนึงก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เรากลับบ้านเราก็จะชงกินทุกครั้งนะคะ เอาไปต้มใส่น้ำเดือดนะคะ แป๊บเดียวสีก็ออกแล้ว บีบน้ำมะนาวลงไป อร่อยค่ะ ไม่อร่อยก็ ดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ ดีเยี่ยม บางทีขยันขยันก็เอาหุงข้าวด้วย เป็นข้าวสีดอกอัญชันค่ะ ออกดอกทุกปี ออกดอกทุกวันเลยนะคะยังไม่เว้นเลยตั้งแต่เขาเริ่มออกดอก 2 ปีแล้วออกดอกตลอดเวลาทุกวันค่ะ รู้สึกดีใจมาก เนี่ยถ้าเรามีเวลาไปเก็บทุกวันนะ เราก็ได้ทำขาย แพ็คถุงขาย ส่วนนี้เป็นดอกไม้ที่เราชอบมาก ตอนเด็กๆเรียกว่าดอก อินผวาค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกนี้ไหม หอมมากเราชอบมาก แต่ว่าถ้าใครกลัวหนอนอย่ามาใกล้นะคะ เพราะว่ามีหนอนสีเขียวตาโตๆค่ะ น่ากลัวมาก เมื่อก่อนเรากลัวหนอนมาก ประเภทเห็นใบไม้สีเขียวต้องมองหาแล้วค่ะ ขอเด็ดไปอีกหนึ่งดอกนะคะ เป็นเพื่อนเดินทางดมกลิ่นให้สดชื่นค่ะ นี่ นะคะ ก็จะออกดอกดกมาก เราซื้อมาต้นเดียวเพราะว่าเรารู้สึกผูกพันกับดอกไม้ชนิดนี้ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ซื้อมาต้นเดียวมาปลูกไว้เป็นที่ระลึก ระลึกถึงอดีตค่ะ เอาดอกนี้แล้วกันนะคะ เป็นเพื่อนเดินทางกลับค่ะ ดอกใหญ่มาก เขาเกิดตรงที่เราเจาะน้ำบาดาลพอดีค่ะ ก็จะมีน้ำชุ่มชื่นตลอดเวลา กลับกันค่ะ นี่มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เสบียงในการเดินทางหวานมากค่ะ บรรเทาหิวได้อย่างดีค่ะ เพราะว่ามีรสชาติหวานมาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ มาค่ะ มาเดินทางกลับเป็นเพื่อนกันค่ะ เพื่อนๆปลูกติดบ้านไว้สักต้นก็ดีนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห ปลูกต้นเดียวกินไม่ทันค่ะ ไม่ต้องใช้พื้นที่มาก แต่ว่าต้นเดียวนี่บานสะพรั่งเลยนะคะ บานสะพรั่งหมายถึงว่าเขาครอบคลุมพื้นที่ออกไปนี่ประมาณ 2 เมตรค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางพุ่มก็ประมาณเกือบ 5 เมตร ชมสวนเสร็จแล้วกลับกันค่ะ กลับด้วยดอกไม้ที่เรารักหอมสดชื่นตลอดทางค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ